คนไปในทางเดียวกันค่ะมันคนไปในทางเดียวกันถ้าเราสวนทางปุ๊บมันก็จะทำให้
อันนี้อันนี้ใช้เท่าไหร่ครับใช้
ใช่ค่ะกิโล
เขาเรียกหนึ่งกิโล
ทำให้เป็นเหมือนแป้งเลยนะคะ
เกลือละหนึ่งกิโล แล้วเกลือครึ่งโล ครึ่งโล มี
แล้วก็จะมีหลอดเล็กๆเป็นสารกันบูดนะคะตอนนี้ที่เราทำเยอะๆค่ะเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะเราใช้หมดเร็วแต่ถ้าเราต้องการที่จะเก็บไว้นานเราก็จะมีสารกันบูด วันนี้รวมไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
แล้วแล้วทำไมเราถึงต้องใช้เกลือ เกลือนี่เหรอ
เกลือจะทำให้ข้นนะครับเกลือครับจะทำให้ข้นนะครับอ่าถ้าเกิดเราใส่น้ำเยอะๆมันจะไม่ข้นนะใส่เกลือลงไปเรื่อยๆมันจะข้นนะครับ
ควรไหม เกลือที่ทำให้ข้น
ครับครับ ไม่มีเกลือใช้ของข้นก็ได้นะครับ
เกลือต้องใส่หมดไหม
ไม่ใส่หมดเลยค่ะอันนี้เราเราแค่ส่วนตักนะคะส่วนที่ สามารถใช้ได้
ถ้าการใส่เราใส่
เพื่อนมาช่วยกันทำ
อ่า
เดี๋ยวเปิดอีกชุดนึง
ถ้าใช้ไม่ใช้เกลือเราใช้อะไรนะ
ผงข้นนะผงข้นข้นครับ แต่นี้เกลือมันจะหาง่ายที่สุดเกลือแกงนะครับหาง่ายที่สุด